เรื่องของเจ้าภาพเอเชียนอินดอร์เกมส์นะครับไทยก็
ครับก็คือบ้านเรานี่แหละ
นับถอยหลังละนะครับ คุณธนาชัยประสิทธิ์นะครับ รองประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย
อืม
พร้อมด้วยนายแพทย์มีชัยอินวูดนะครับ รองผู้ว่าการฝ่ายบริหารการกีฬาแห่งประเทศไทยกกทนะครับ แล้วก็นายฮุสเซนอัลมุสซาลามครับ ผู้อำนวยการใหญ่สภาโอลิมปิกแห่งเอเชียหรือว่า โอ ซี เอ นะครับ แล้วก็คณะกรรมการจัดการแข่งขันก็ร่วมกันแถลงข่าว ประกาศวันแล้วก็นับถอยหลังในการจัดการแข่งขัน มหกรรมกีฬาเอเชียนอินดอร์และมาเชียลอาร์ตเกมส์นะครับ ครั้งที่หก
ครับ
อย่างเป็นทางการ ก็งานก็มีขึ้นที่โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์แอทไฮแอทเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ กรุงเทพเมื่อวันนี้นะครับ ก็นายแพทย์มีชัยก็กล่าวว่าการที่ประเทศไทยได้รับเลือกจากสภาโอลิมปิกแห่งเอเชียให้เป็นเจ้าภาพกีฬาเอเชียนอินดอร์และมาเชียลอาร์ตเกมครั้งที่ หก ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมใหญ่ของทวีปเอเชียนะ ก็นับเป็นเกียรติและก็เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาหลายประเทศทั่วโลกก็เผชิญกับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ เรื่องนี้ก็กระทบกับแผนการดำเนินงานจัดการแข่งขันของประเทศไทยอยู่เหมือนกัน ก็ต้องเลื่อนการแข่งขันออกไปก่อนในช่วงหน้าเอ่อในช่วงก่อนหน้านี้
ครับ
นะฮะ ไทยในฐานะเจ้าภาพก็พยายามปรับแผนและก็ประสานความร่วมมือจากทุกฝ่ายนะครับ ทั้งในส่วนของรัฐบาลไทย สภาโอลิมปิกแห่งเอเชีย คณะกรรมการโอลิมปิกแห่งชาติของประเทศสมาชิก สหพันธ์กีฬาแห่งเอเชีย และก็สหพันธ์กีฬานานาชาตินะครับ ก่อนที่จะได้ข้อสรุปร่วมกันในการจัดการแข่งขันกีฬาเอเชียนอินดอร์และมาเชียลอาร์ตเกมครั้งที่ หก นะฮะ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้นะครับ
ครับ
เอ่อ อีกนู่นนะ เจ็ด เดือนนะ ใช่ไหมเดือนสิบเอ็ด
สองร้อยหกสิบวันนี่ไงสองร้อย
อืมอ่า
สองร้อยหกสิบ days to go
ใช่ ที่กรุงเทพแล้วก็ชลบุรีนะ
อืม
ค่ะ
ครับ ก็ขณะนี้ก็มีความคืบหน้าไปมาก แล้วก็คาดว่าจะมีนักกีฬาเข้าร่วมจำนวนมากนะครับ เราก็นับถอยหลังแล้วนะ เหลือเวลาอีก สองร้อยหกสิบ วัน ทางคณะกรรมการจัดการแข่งขันก็ถือโอกาสนับถอยหลังเพื่อสร้างกระแส แล้วก็ความตื่นตัวให้กับมหกรรมกีฬาเอเชียนอินดอร์และมาเชียลอาร์ตเกมในครั้งนี้นะครับ
อืม
ค่ะ
ก็นี่เป็นครั้งที่ หก นะ กรุงเทพชลบุรีเป็นเจ้าภาพร่วมกันจัดด้วยกันนะครับ ชนิดกีฬาลงตัวเป็นที่เรียบร้อย สามสิบหก กีฬาหลัก แล้วก็ สอง กีฬาสาธิต สอง กีฬาสาธิต สอง ประเภทก็คือเทคบอล ใช่ไหม
เทคบอล
เทค
ค่ะ
ใช่ใช่
บอลกับกีฬาทางอากาศ
อ่า
ก็ หก เหรียญทองนะ ส่วนกีฬาหลัก สามสิบหก ชนิดกีฬาเนี่ยก็ชิงกัน สามร้อยห้าสิบเก้า เหรียญทอง
ครับคือ เลื่อนมาหลายครั้งนะ หลักๆก็คือโควิดนะฮะจริงๆแล้วรายการนี้เนี่ยจะต้องแข่งขันในปี
ใช่ไหม
สองพันยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
โอ้โห
แต่ต้องมาแข่งขันในปี สองพันยี่สิบสี่
คือ
อ่ะ
คือ
โอ้
เอา
เลื่อน
โหนี่เลื่อนมา
งี้ดีกว่า
ด้วยโควิดรอบนึงแล้วอีกรอบนึงมันไปชนกับเอเชียนเกมใช่ไหม
สามปีเลยเหรอ
จริงๆอะโควิดอะสองสามรอบด้วยซ้ำ
ใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
ไป นะฮะเพราะว่าหลายๆชาติเขาอยากแข่งแล้วแต่ว่าจีนเนี่ย
อ๋อ คือ
นักกีฬาออกนอกประเทศไม่ได้ก็ต้องเลื่อนมาอีก
อ๋ออืมอืม
เลื่อนมาเรื่อยๆจนกระทั่ง จริงๆแล้วจะแข่งขันในช่วงต้นอ่าปลายปีที่แล้วหรือว่าช่วงต้นปีนี้เนี่ยแข่งไม่ได้อีกเพราะว่าหลายๆชาติเขาเตรียมนักกีฬาเพื่อไปแข่งโอลิมปิกเกมที่ปารีส
อืม
เขาก็ขอให้ไทยน่ะ
อืม
<laughs> เลื่อนมาปลายปี
เลื่อนอีก
แล้วปลายปีจะไปติดอะไรอีกไหมเนี่ย
อ่า
แล้วขอจะ
ไม่ติดแล้วไม่ติดละแต่คราวนี้อาจจะเป็นอ่ะถ้าคิดในแง่ดีนะคะมันก็เป็นการต่อยอดของนักกีฬาไทย
คงคงไม่ติดแล้วล่ะ
อืม
อ่ะเราเราตั้งแต่เอเชียนเกมใช่ไหมแล้วก็นะตอนนี้เรากำลังคัดเลือกโอลิมปิก
เออ
โอลิมปิก
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวเราแข่งเอเชียนอินดอร์มาเชียลอาร์ตเกมต่อแล้วปีหน้าเราเป็นเจ้าภาพซีเกมไง
ใช่นะครับก็เหมือนกับเป็นการทดลองสนามก่อนที่เราจะเป็นเจ้าภาพซีเกมหลายๆสนามเนี่ยนะ
อ่า อืมอืม
นะฮะสำหรับกีฬาเอเชียนอินดอร์แอนด์มาเชียลอาร์ตเกมในครั้งนี้นะครับก็มีหลายกีฬาที่น่าสนใจ
อืม
นะครับฟุตซอลก็คือหนึ่งในนั้นนะ
อืม
ฟุตซอลแล้วก็หมายมั่นปั้นมือที่อยากจะได้เหรียญทองเอเชียนอินดอร์แอนด์มาเชียลอาร์ตเกมมาครองสักทีหนึ่ง
เทควันโด
อืม
อืมนะฮะ
อืม
หลักๆก็จะเป็นกีฬาที่
เล่นใน indoor
ในในในร่มถูกไหมเออบางคนก็อาจจะสงสับสนว่าเอ๊ะมันแล้วมัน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 คืออะไรกีฬาเอเชียน
ในร่มใช่ ใช่
Asian Indoor and Martial Art Game
เมื่อก่อนเนี่ยจริงๆแล้วรายการนี้เนี่ยเอเชียนอินดอร์กับเอเชียนมาเชียลอาร์ตแยกกันอีกด้วย
ค่ะ
แยกกันด้วย
แล้วมามาเจอกัน
อ๋อมารวมกันอืมอืม
เอามารวมกันในภายหลังนะครับซึ่งมารวมกันที่เกาหลีใต้เป็นครั้งแรกนะในปี
นะ
สองพันสิบสาม
อืม อ่า
นะครับก่อนหน้านั้นก็เป็นทัวร์นาเมนต์แยกกันต่างหากระหว่างเอเชียนอินดอร์กับเอเชียนมาเชียลอาร์ตอืม
แต่ว่า ในครั้งนี้ที่จะแข่งขันกันปลายปีกรุงเทพชลบุรีนี่เขาว่าจะเป็นการแข่งขันเอเชียนอินดอร์มาเชียลอาร์ตเกมที่มีนักกีฬาเข้าร่วมแข่งมากที่สุด
ไม่สุดใช่ไหม
ใช่
อืม
แล้วเขาไม่มีกีฬา outdoor เกมแบบ
มัน
Asian Outdoor and
<laughs> เออไม่มีก็จะมีเอเชียนอินดอร์
and Activity Game อย่างนี้เหรอ
เออหรืออะไรแบบนี้กีฬาที่แข่ง
มันมันมันมี
กลางแจ้ง
มันมีเอเชียนบีชเกมอีกอันหนึ่ง
อ๋อแต่นั่น
เอเชียนบีชเกม
beach ไง
เอเชียนบีชเกมเนี่ยจริงๆเนี่ยจะจัดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เหมือนกันนะ
ก็โควิดอีก
อ่ะสองพันยี่สิบนะฮะแต่โควิดก็มาเล่นงาน
อืม โอ้นะ
นี่ไงเดี๋ยวเขาอาจจะรวมเป็น Asian Outdoor and Beach Game
มันก็กลายเป็นเดี๋ยวมันสุดท้ายก็เป็นเอเชียนเกมนั่นแหละ
เอเชียนเกมก็เป็นเกมใหญ่
<laughs> เออ
นะฮะอืม
เออ
นะอ่ะโอเค
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา